สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยฮะ วันนี้เราจะวนกลับมาเรื่องนี้ฮะ Draft Profile ครับ ผู้เล่นก่อน Draft คนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ และในวันนี้ก็ถึงคราวของคนนี้ฮะ หลายๆ คนอาจจะลืมเขาไปแล้วด้วยซ้ำชื่อของเขาก็คือ John Wall นั่นเองครับ ถ้าใครพร้อมที่จะไปรับฟังแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่ 30,000 ไลค์นะฮะ ไม่ใช่ 30,000 ไลค์สิ 30,000 sub นะครับ แต่ถ้าคลิปนี้ได้ 30,000 ไลค์ก็จะสุดยอดมากเหมือนกัน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันจากเรื่องง่ายๆก่อนเลยดีกว่าครับ ตัวของ John Wall เนี่ยนะครับเขาเป็น draft อันดับที่ 1 นะครับ ในปี 2010 NBA Draft นะ ตัวของเขาครับสูงประมาณ6ฟุต3นะครับ ก่อนที่จะเข้า draft เนี่ยเขาน้ำหนักประมาณ 195ถึง196 ปอนด์นั่นเองครับ แล้วก็เคยอยู่ที่เคนทักกี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ฮะเขาถนัดขวานะอ่ะอันนี้ก็บอกไว้ง่ายๆครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อดีกับข้อเสียของ John Wall กันหน่อยดีกว่าว่า ก่อนที่เขาจะ draft เข้ามาเนี่ยเขามีอะไรที่สุดยอดอยู่แล้ว หรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกบ้างนะครับ ตัวของ John Wall เนี่ยครับถูกเปรียบเทียบไว้ว่าอาจจะเหมือนกับทางด้านของเดริกโรสครับแล้วก็รัสเซลเวสต์บรูกนั่นเองครับ ความแข็งแกร่งหรือว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยครับคือเขาเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับสำหรับ draft class นี้นะฮะแล้วก็แกเนี่ยครับเอาง่ายๆฮะมีความมั่นใจในตัวเองมากเช่นกัน และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่โอ้โหโดดเด่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ และทุกคนบอกว่าเขาเนี่ยฮะคือเจ้าแห่ง speed เขาเป็นเจ้าแห่ง speed มาตั้งแต่ก่อน draft แล้วครับ speed ของเขาในการเล่นเกม transition ใน Open Floor นะ บ้าไปแล้วฮะ เดือดมากๆเนาะแล้วก็ first step ของเขาก็ดีคือพร้อมที่จะแบบว่าข้ามผ่านไปทุกคนนะครับ เรื่อง body control ในการทำแต้มใต้แป้นเข้าหาห่วงเนี่ยก็ดีใช้ได้เลยครับเรียกได้ว่าดีมากๆใน draft class นั้นเลยก็ได้เอางี้ดีกว่านะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการส่งให้เพื่อนเล่นด้วยการที่เขามีความเร็วขนาดนั้นเลี้ยงบอลเร็วๆแล้วก็ยังส่งให้เพื่อนได้อีกเนี่ยมันก็ทำให้เขาดูโดดเด่นขึ้นมาด้วยครับ เรื่องความเร็วของเขาเนี่ยครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่า แล้วจะ control อะไรได้ไหมนะครับแต่เขาก็มักจะโชว์การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมเสมอนะครับเวลาที่เขาเล่นอยู่ในเกมเร็ว หรือว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในความเร็วขนาดนั้นนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าเขาเข้าหาห่วงค่อนข้างดีเลยนะครับเขาไม่มีความกลัวที่จะเข้าหาห่วงนะครับการ dribble อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มักจะเจอ space ที่เขาจะสามารถข้ามเข้าไปได้เสมอนะครับแล้วก็เรื่องการ control body ของแกเนี่ยก็สามารถจบสกอร์ได้ด้วยทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับเป็นเรื่องที่โอ้โห ห้าวมากๆนะ ทุกคนนึกภาพออกปะแล้วถ้าใครเคยดู John Wall เล่นใน NBA ก็จะรู้ว่าเออที่พูดมาเนี่ยไม่ได้เกินจริงเลยนะครับ ความเร็วของแกกับ body control ในการเข้าไปหาใต้ห่วงนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้แกพัฒนาอีกเยอะครับ รวมถึงสไตล์การเล่นของแกที่ใช้ speed เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันก็เหมาะสมแล้วนะครับ หรือว่ามันก็ดูพร้อมแล้วที่จะเข้าไปเล่นใน NBA ด้วย แล้วทีนี้มาถึงจุดดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือร่างกายแล้วก็สมรรถนะทางร่างกายที่แบบโอ้โห เดือดมากครับ เขาเลยถูกนำไปเทียบกับเวสต์บรูกกับโรสไง เพราะว่าทั้งคู่นี้เป็นการ์ดสายที่แบบมีไซส์แล้วก็มี athleticism ทั้งคู่ด้วย ใช่ไหมครับ การเล่นคือ explosive มาก ๆ การ dunk ที่เป็นไฮไลท์เป็น flashy อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วสำหรับตำแหน่งเนี้ยที่เป็น point guard อ่ะ มันก็เลยไม่ได้หากันง่ายมากนะครับเนาะแล้วแกก็เล่น transition ได้ดีด้วยด้วยการที่มีความเร็วนะครับ สามารถ change direction ฮะ หรือว่าการเปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยงได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันจะทำให้แกเนี่ยขยับตัวเองไปตรงไหนก็ได้นะครับ รวมถึงการ push ball เข้าไปข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่แพ้ point guard ตัวเล็กแม้แต่นิดเดียวฮะ นอกจากนั้นนะครับทางด้านของ John Wall ก็ยังถูก project ไว้นะครับว่าเขาเนี่ยน่าจะสามารถมี potential ทั้งการเล่นเกมรับ แล้วก็เกมรุกด้วยนะครับ เรื่องเกมรุกเนี่ยก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับว่าโอ้โหแกมีอะไรบ้างเนาะมีเรื่อง great vision ด้วยฮะการมองที่ดีนะครับมีความ create แล้วก็ค่อนข้างเป็น floor general ที่ดีเลยนะครับ การส่งเขาก็ค่อนข้างโอเคเนาะส่วนเรื่องเกมรับเนี่ยเขาก็มีไซส์ไง ทุกคนนึกภาพออกปะแล้วก็สามารถเก็บ rebound ได้ด้วย สามารถเก็บ rebound แข่งกับปีก หรือว่าแบบว่าพวก forward อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย ทางด้านของ John Wall เนี่ยดูมี potential มาก ๆ เลยครับในจุดๆนี้ ข้อดีของเขายังไม่หมดเท่านี้ครับ แกยังมีมือสองข้างที่ใหญ่นะครับ สามารถเลี้ยงบอลได้ทั้ง 2 มือได้อย่างคล่องแคล่วเนาะ นอกจากนั้นเรื่องเกมรับเนี่ยครับ แกก็มีการ steal ที่ดีครับ นอกจากที่จะไป steal จากคนที่เลี้ยงเลยนะ มันก็ยังมีการขวางเลนการส่งครับ เพื่อไป steal เข้ามาได้อีก แล้วก็สวนกลับไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจุดเด่นของแกอีกอย่างหนึ่งครับ และเรื่องสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญมากๆเช่นกันก็คือความมี leadership ครับ ความเป็นผู้นำของเขาเนาะเขาคือ vocal leader ครับ คือคนที่สามารถพูดได้ แล้วก็แบบว่าสามารถบอกเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสำหรับ John Wall ส่วนเรื่องข้อเสียเนี่ยครับก็คล้ายๆกับเดริกโรสเมื่อเข้าลีกเนี่ยครับนั่นก็คือเรื่องการ jump shot ของเขาที่จะต้องพัฒนานะครับคือหลายๆ อย่างมันก็ค่อนข้างโอเคแล้วแหละไม่ได้บอกว่าทางด้านของ John Wall เขาเนี่ยมีการยิงที่แย่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเพื่อความสม่ำเสมอครับหลาย ๆ อย่างอาจจะต้องปรับปรุงนะอย่างเช่นแกอาจจะรอบอลหรือว่า catch and shoot ไม่ค่อยดีมักจะสร้างเองแล้วยิงเองได้ดีกว่าอย่างเงี้ยก็จะทำให้แกเล่น off ball ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแกอาจจะต้องปรับเรื่องการ catch and shoot หรือว่าเรื่องการที่แกเนี่ยปล่อยช้าไปนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้ฮะทางด้านของ John Wall Scouting Report บอกออกมาเลยครับว่าเฮ้ยเรื่องนี้ต้องปรับนะ รวมถึงองศาการยิงอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับถึงจะทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นมาได้เมื่ออยู่ใน NBA เลย นอกจากนั้นนะครับทางด้านของ John Wall เนี่ยก็ยังถนัดในการเล่น Open Court นะหรือว่าคอร์ตที่มันโล่งๆ เกม transition อะไรเงี้ยมากกว่าการเล่นแบบ half court นะครับคือแกเนี่ยอาจจะต้องฝึกการเล่น pick and roll นะครับเรื่อง skill ของ half court เนาะให้มันดีมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็แกถนัดที่จะแบบว่าเข้าไป drive เข้าไปใต้ห่วงมากกว่าการยิงด้วย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถึงจะบอกว่าเฮ้ยแกก็เล่นสไตล์เหมือนโรสกับเวสต์บรูคใช่ไหมแต่ scouting report เขาบอกว่าเฮ้ยทางด้านของร่างกายของวอลเนี่ย อาจจะยังไม่ดีเท่าโรสครับ คือเร็วกว่านะ แต่ร่างกายอาจจะยังไม่ดีเท่าเรื่องการ absorb contact หรือว่าไปชนอะไรเงี้ย คือแกไม่กลัวที่จะเข้าไปใต้ห่วง แต่ว่าเรื่องการ absorb contact หรือว่าซึมซับ contact เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะต้องเพิ่มเรื่อง core ของร่างกายเข้าไปครับ เพื่อที่จะจบใต้แป้นได้ดีขึ้น แล้วเรื่องต่อมานะครับ ถึงจะบอกว่าแกเป็นคนที่ส่งค่อนข้างดีก็ตามนะครับ แต่ว่าแกก็มีการเสีย turnover ที่เยอะมากเกินไปหน่อยอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเสีย turnover เนี่ย ทางด้านของ point guard ใน NBA มันต้องจำกัดลงอยู่แล้วครับ เรื่องนี้ครับ ทางด้านของ John Wall ก็ต้องทำให้น้อยลงเช่นกัน ถ้าอยากจะกลายเป็น elite level player หรือว่าผู้เล่นที่แบบว่าขึ้นไปอยู่top top ของลีกนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ แกยังเป็นผู้เล่นที่มี competitive มีแบบว่า โอ้โห ชอบการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อาจจะต้องพัฒนาเรื่องการเป็นนักฆ่านึกภาพออกป่ะแบบ โอ้โห เฮ้ย ไอเวลาจบเกมเนี้ยคุณต้องเป็นนักฆ่าให้ได้ คุณต้อง take over เกมนี้ให้ได้เนาะอันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของ Scouting Report นะครับ บอกว่าคุณต้องพัฒนานะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่ว่าเฮ้ย John Wall ก่อน draft เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมนะฮะว่าเป้าหมายของเราคือ 30,000 sub ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ